3 ความเข้าใจผิดที่ทำให้คนไม่ออกมาสร้างตัวตน หรือล้มเลิกการสร้างตัวตน เพราะคิดแบบนี้ ข้อที่ 1 ค่ะ คิดว่าการสร้างตัวตนคือการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมานะ เลยทำให้คนเนี่ยไม่อยากต้องไปเรียนรู้ไม่อยากเสียเวลาที่จะต้องศึกษา จริง ๆ แล้วตัวตนเท่ากับตัวเราคือการเอาความรู้ความเก่ง ความชอบความเชี่ยวชาญความถนัดของเราค่ะ ออกมานำเสนอในสไตล์ของเราให้คนได้รู้จักเรานั่นเอง ข้อที่ 2 ค่ะทำเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ถนัดทำเรื่องที่ตัวเองไม่ได้มีความรู้ แล้วก็ไม่ได้พาตัวเองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม พอทำไปแล้วสักระยะเริ่มตันแล้วไปต่อไม่ได้ สุดท้ายก็เลยล้มเลิก ข้อที่ 3 ค่ะ คิดว่าต้องทำให้ดูเป็นแพทเทิร์นดูเป็นทางการต้องแต่งตัวดูดีดูสวยตลอดจริง ๆ แล้วนะคะ การสร้างตัวตนของเราเราจะอยู่ตรงไหนค่ะ เราก็สามารถทำคอนเทนต์ได้คนนี้ไปคาเฟ่คนนี้ก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ หรือต่อให้วันนี้คนนี้จะใส่เสื้อยืด แต่ถ้าเราออกมาให้ความรู้แล้วความรู้นั้นเป็นประโยชน์กับผู้คนนะ เราก็สามารถสร้างตัวตนได้เช่นกัน และนี่ค่ะคือ 3 ความเข้าใจผิดค่ะที่ทำให้คนไม่ได้เริ่ม หรือล้มเลิกการสร้างตัวตนไปนั่นเองค่ะ การสร้างตัวตนไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะ เพียงแค่เอาตัวเราค่ะ ออกมานำเสนอในรูปแบบของตัวเราแค่นั้นเองค่ะ ใครเห็นด้วยกับครูนี้พิมพ์ 999 คลิปนี้มีประโยชน์แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆ รู้ค่ะครู TikTok Expert ค่ะ